สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับกลับมาพ้อกันอีกคลิปหนึ่งครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็ จะพาพี่น้องนะครับ ปลูกพี่เลี้ยงนะครับให้ผักหวานนะครับ ครับนี่ครับเป็นแปลงผักหวานที่บ่าวโชคเฮ็ดนะครับ
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับอ่ะเสียม ครับพี่เลี้ยงเมื่อนี้ก็จะเป็นต้นแคนะครับ นะครับต้นแคกับบ่ท่านไหนใหญ่ดอกพี่น้องแต่ว่าก็จะปลูกไปเรื่อยนะครับ ตามจริงต้องมีพี่เลี้ยงตั้งแต่เริ่มแรกนะครับจะดีครับผม แต่ว่าอันนี้ก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าหมองนี้ก็จะเป็นป่านะครับนี่ครับ แถวๆนี้ก็จะมีราก รากของต้นมะหวดนะครับ บ้านเฮาเอิ้นต้นหวดขานะครับ นะครับ ครับต้นแค่พี่น้อง ครับมื้อนี้อากาศดีครับก็เลยถือโอกาสปลูกมื้อนี้เลย ต้นแค่ครับเอาลงดินก็น่าจะใหญ่เร็วครับ ต้นแค่จะใหญ่เร็วครับแป๊บเดียวครับประมาณเดือนหนึ่งเดี๋ยวบ่าวโชคจะมาถ่ายให้อีกนะครับอัปเดตเรื่อยๆครับพี่น้อง อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เอายากหน่อยนึง ครับเอาออกยากหน่อยนึงครับพี่น้อง อาจจะติดอยู่หรอกครับอากาศดีเมื่อนี้ ครับผม ครับเสียมกับพอดีเสียมหักครับพี่น้องก็เลยตัดออกครับสั่นหน่อยนึง ใส่ยากครับ ซื้อมาแล้วเดี๋ยวต่อดามก่อนครับพี่น้องเสียมก็ได้การเฮ็ดเกษตรการลงทุนอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ทุกอย่างครับ ทุกอย่างต้องมีการลงทุน ครับผักแค่ต้นแค่ เอามาลงหลุมกัน ขอให้ง่ายๆดีๆครับผม อันนี้ครับที่ปลูกหลายๆนี่พอผ่านไปจักปีหนึ่งนะครับ ปีหนึ่งสองปีก็อาจจะตัดออกนะครับตัดออกเป็นบางส่วน เพราะว่าลากไปไกลครับพี่น้อง ถ้าลากต้นแค่ไปไกลก็ เขาก็เลือกตัดออกได้ครับเอาไว้ บ่กี่ต้นนะครับพี่น้อง ช่วงแรกก็ปลูกไปก่อน ก็บ่เสียหายครับพี่น้องเพราะว่าผักแค่เขาก็กินได้ครับ ปลูกไว้จักปีหนึ่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาตัดแต่งบางต้นก็ตัดออกนะครับก็ได้กินดอก
ไส้เดือน
ครับได้กินดอกกินหยังก็โอเคครับพี่น้อง ต้นแค่ก็เป็นพี่เลี้ยงได้ที่ดีนะครับพี่เลี้ยงที่ดีได้ แต่ใจผมผมมักต้นตะคบแล้วครับพี่น้องเป็นโฮมดีครับ
ต้นตะคบไม่ได้ปลูกหลายจ้ะ
ครับ ลากเป็นไกลลากไปไกลครับ ถ้าต้นตะคบนี่ปลูกไว้ล่วงหน้าเลยพี่น้องจักครึ่งปีนะครับเป็นต้นบักใหญ่นี่เอาไปปลูกเลยครับใต้ต้นนี่ปลูกได้เป็นสิบต้นครับ สิบยี่สิบต้นครับรอบๆนี่ปลูกไปเลยครับต้นตะคบนี่ลากไปไกลครับ แต่ต้นแค่กับจังซี่แหละครับ มาปลูกเอาข้างๆที่ละต้นแบบนี้นะครับ พอเวลาผ่านไปโดนๆก็เดี๋ยวค่อยมาคัดออกพี่น้อง มาตัดแต่งออก พี่เลี้ยงก็มีหลายชนิดครับ แต่ว่าที่เห็นเห็นก็จะนิยมนะครับก็จะมีต้นตะคบต้นมะขามเทศ ต้นแคนะครับ ลำไยก็ยังมีอยู่นะครับ ลำไยก็เคยเห็นอยู่ครับ ใช้ได้คือกัน สะเดานี่ผมมากันน่าจะได้คือกันนะครับ นะครับ สะเดาทวายนะครับพี่น้อง ระวังแต่ตอนย่างแหละครับพี่น้อง ตอนย่างต้องระวังครับ ครับค่อนข้างจะออกยากครับ ตอนที่เพาะนี่ถ้าผู้ใดมีเป็นมะพร้าวสับนะครับ เอาลงก่อนครับพี่น้องเวลาออกก็จะออกง่าย ดันปึ๊บขึ้นรถนะครับ ไปครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็คลิปสั้นๆพี่น้อง พามาปลูกพระพี่เลี้ยงนะครับปลูกพระพี่เลี้ยงให้ผักหวานนะครับ เปียงคือต้องเรียกว่าพระพี่เลี้ยงนะครับครับดูแลดูแลอย่างดีครับผักหวานนะครับ ถ้าผู้ใดปลูกผักหวานต้องดูแลอย่างดีนะครับ นี่ก็เปรียบเสมือนพระพี่เลี้ยงแหละครับพี่นี่ครับ ปลูกพี่เลี้ยงให้ผักหวาน ดูแลยากครับประมาณสองปีปีแรกสองปีแรกครับต้องดูแลใกล้ชิดจักหน่อย
ปีแรกเอาให้รอดจ้ะ
ครับเอาให้รอดนะครับ
ปีแรกเลี้ยงให้รอด
ครับปลูกจักประมาณร้อยห้าสิบรอดจักร้อยยี่เนี่ยโอเคแล้วครับพี่น้องถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ครับคลิปนี้ก็บ่าวโชคก็ขอบคุณพี่เพียงน้องครับ ครับก็
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณที่ติดตามรับชมให้กำลังใจครับไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ บรรยากาศดีครับมื้อนี้โอ้เฮ็ดงานได้หลายอย่างครับมื้อนี้ ครับมื้อเช้านี่กันนี่ครับให้ปุ๋ยให้ปุ๋ยฝรั่งครับพี่น้อง ให้ปุ๋ยฝรั่งเอาฟางปกนะครับนี่ครับ ฝรั่งกับปลูกกะปลูกง่ายครับ ปลูกง่ายให้ผลไว ลงทุนน้อยนะครับ หาหกเดือนได้ห่อแล้วพี่น้อง